มันเลือดมันลดแค่ครึ่งเดียวเหรอเนี่ย โอ้โหเหี้ยดอกเดียวตาย สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila เนาะกับเกม New MiniBattle นะครับวันนี้เรามาลงบ้านเซ็นหลงทางนะครับ ก็อยู่กับเสียยุทธนะครับผมวันนี้โอ้โหกิวมูนนะฮะเซิร์ฟ1 2,200,000ตายแล้วลง2คนนะครับ โอ้โหแล้วดู ผมโดนยิงโอ้ยเวลาคนโดนยิงแล้วมีเกาะไหมเอ้ยมันเลือดมันลดแค่ครึ่งเดียวเหรอเนี่ย โอ้โหเหี้ยดอกเดียวตาย นี่กูอัดคลิป <laughs> อัดคลิปอะไรวะเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมครับ ก็นั่นแหละคือการลงบ้านเซนน่ะ <laughs> การลงบ้านเซนน่ะไม่มีอะไรมากเลยนะก็คือมันไม่มีเทคนิคอะไรที่จะต้องแบบ ที่จะต้องหลบหลีกบอสอะนะครับก็คือมีพลังต่อสู้ที่ดีๆหน่อยอะแล้วก็มาลงเลยนะมีแหวนมังกรเพิ่มโกรธด้วยนะ จบไวชะมัด <laughs> โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชมแล้วผมไม่มีบัตรด้วยนะเนี่ย ไม่มีบัตรที่จะไปลงต่ออ่ะ <laughs> กำลังอึ้งอยู่นี่ครับเห็นของรางวัลด้านขวาป่ะ มันจะมีทั้งสร้อยมังกรนะครับมีแก้วปีศาจนะซึ่งทางเราได้มานี่ดีมากแล้วก็มีแหวนมังกร เพิ่ม 50ความโกรธนะครับเขาถามว่าไวไปไหมนะครับไม่ไวหรอก <laughs> แม่นะฮะ จบเลยเดี๋ยวต่อเขาก่อนนะครับ <laughs> กำลัง ไวมากนะครับกำลังจะอธิบายเลยนะครับว่าบ้านเซนเนี่ยก็คือว่าต้องใช้พลังนะครับแล้วก็เมื่อกี้ได้เห็นเกาะของพี่เขาด้วยนะ เป็นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกาะมันใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวด่านต่อไปเนี่ยเป็นซากศพทะเลทรายนะครับจะมาลงให้ดูเนาะเพราะว่าด่านนี้มันค่อนข้างที่จะยากนะครับเดี๋ยวต้องหาสัก3คนตอนนี้ก็มีพี่ยุทธคนเดียวแล้วก็ ถ้าเกิดว่าผมตายเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบกได้เปล่านะครับด่านนี้ ก็จะมีแหวนมังกรนะครับ เพิ่ม50โกดเห็นไหมครับว่าสร้อยอันแรกอันเนี้ย ผมไปหมุนวงล้อได้นะเพื่อนๆคนไหนที่มี ที่ได้เหรียญหมุนวงล้อ ก็ไปหมุนได้นะครับมันออกนะสร้อยอันเนี้ยโอ้แล้วเพิ่มพลังดีมากนะครับแล้วก็หายากเห็นไหมครับมันหาจากด่านไกลมากเลยนะซากศพทะเลทรายเนี่ยกว่าคนที่จะมาถึงได้นี่ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเลเวลน้อยอ่ะนะ แล้วก็เนี่ยครับใน ไออันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับสร้อยมังกรแต่อันนี้ผมได้ที่ด่านเมืองหายไปจะเป็นด่านนี้นะครับ นี่นะครับผมแต่อันนี้ผมได้อันนี้มาแล้วนะครับได้สร้อยนี้มาเนาะ ในตัวเล็กนะครับในตัวเล็ก อันนี้ได้มาจากด่านซากศพทะเลทรายนะครับนะต่างหูอันนี้นะครับต่างหูมังกร แล้วส่วนอันนี้นะครับมาอยู่ในเมืองซากศพ ทะเลทรายเนี่ยผมได้ในหมุนวงล้อนะครับเพื่อนๆก็นะลองเล่นดูแล้วก็ลองไปหมุนวงล้อดูนะครับมันออกเยอะมากนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ คือกำลังจะอัดคลิปแบบจบไวมาก อึ้งเลยนะฮะ2,200,000โอ้โหตายแล้วโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับโอ้แทบไม่มีอะไรอธิบายเลย